นายห้างประจักษ์ชัยถึงกับโอดหลังเจอปัญหานี้เกี่ยวกับทิดสมปอง สวัสดีครับคุณผู้ชมก็มาตามติดนะครับชีวิตของทิดสมปองกันนะครับนายห้างประจักษ์ชัยนะครับเผยว่าตัวเองได้คุยกับทิดสมปองเมื่อสามวันก่อนแสดงความห่วงใยกับทิดสมปองหลังมีข่าวดราม่านะครับก็ได้สงบสติลงไม่อยากจะโต้ตอบอะไรเพราะตอนนั้นเห็นว่าทิดสมปองเป็นคนดีคบได้แต่จุดอ่อนของเขาคือไม่กล้าปฏิเสธคนใครชวนไปไหนก็ไปแต่การเตือนของอาจารย์ประจักษ์ชัยนั้นก็ไม่ได้รับการตอบสนองแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่อ่านเฉยๆซึ่งตนเองเห็นว่าควรจะแก้ไขนะครับเพราะปัญหาของคิวมันทับซ้อนกันควรมีคนดูแลคิวหลังจากนี้นะครับและก็บอกว่าต้องเป็นคนที่รอบรู้เท่าทันโดยอาจารย์ประจักษ์ชัยนะครับเล่าว่านะครับตนเองเนี่ยทุ่มทุนทำเพลงไปกว่า สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับค่าเพลงอีก สองหมื่น ค่าดนตรีอีก สามหมื่น นะครับและยังมีค่า production อื่นๆนะรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทตัวเองมองว่าส่วนนี้เป็นค่า production ที่ยิ่งใหญ่มากในช่วงเศรษฐกิจขาลงเนี่ยก็คงไม่มีใครกล้าทำนะครับแต่ตัวเองเนี่ยขอไปเป็นสปอนเซอร์วิ่งให้ของบทุกอย่างภายในวันเดียวตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรและสำหรับเรื่องงานที่เข้ามาหาทิดสมปองนะครับผ่านตนเองเนี่ยก็มีเยอะมากแต่ตนเองไม่สามารถรับงานได้เพราะคิวไม่ได้ราคาก็ไม่ได้นะสู้ราคาไม่ไหวก็มีบางงานเนี่ยอย่างเช่นภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่ดีเนอะตัวเองก็พาไปเซ็นสัญญานะครับรับค่าตัวหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือคำสัมภาษณ์ของนายห้างประจักษ์ชัยนั่นเองนะครับสรุปใจความสั้นๆนะครับนายห้างก็บอกว่าข้อเสียของทิดสมปองก็คือไม่กล้าปฏิเสธคนใครชวนไปไหนก็ไปนะแล้วก็ต้องเป็นคนที่รอบรู้ทันคนให้มากขึ้นและควรมีผู้จัดการดูคิวงานหลักไว้นะครับเพราะว่าจะได้ไม่รับงานซ้ำซ้อนกันนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง